สวัสดีทุกๆคนครับวันนี้พี่มาวันนี้ผมอะมาอยู่กันในโหมดไอ แมงมุมง่ายนะแต่ผมก็จะใช้เป็นใช้เป็นมีดนะครับ ไปไล่ฟันแมงมุมก็พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม มาดูครับว่าการใช้มีดไล่ฟันแมงมุมนี่จะเป็นยังไง ถ้าตายเยอะจะผ่านหรือไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ผมว่าสำหรับผมแล้วผมมองว่ามันน่าจะผ่านง่ายนะเพราะว่ามันเป็นโหมดง่ายด้วยถ้าเอามีดไปเล่นในโหมดยากนี่ <laughs> เปอร์เซ็นต์ผ่านนี่โหยากมากเลยครับแต่เอามาเล่นในโหมดง่ายดูก่อนว่าอาวุธพกที่เราเล่นกันก็แรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บหนึ่งครับผม อาจจะช้านิดนึงครับเพราะว่า พี่เพิ่งออกจากโรงแรงมา ก็เลยมาทำคลิปแล้วก็ไปเล่นแมงมุมนี่แหละ ก็คือเราจะใช้แต่มีดนะเกมนี้นี่เลยไปเลย <laughs> ปืนจะไม่ใช้นะครับใช้แต่มีด โอ้โห โอ้โห สวย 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 ปัดกระจวกปัดกระจวกโอเคไปไปไป ตัว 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 ตัวเข้าไป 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 ตัวเข้าไปอุ้ยไม่ตายไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอหืม <laughs> เป็นโหมดเป็นโหมดที่แบบเฮ้ยเอามีดมาเล่นแล้วแบบไอ้เหี้ยคือมันฮาครับ <laughs> เออ ตายยากเหรอตายยากเหรอตายยากเหรอ <laughs> แล้วเราจะไม่เล่นปืนกันเลยนะเราจะเล่นแต่มีดนะ <laughs> สวยแตกไป แตกไป แตกไป มา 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 <laughs> อุ้ยอุ้ย ตกมัน ตกมันลุมจวก ลุมจวกมันลุมจวกมันลุมจวกมันตายตายอีกตัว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  ลุมจวก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย จวกมัน จวกมันได้ตาย มันจะตายแล้วแล้ว อือหือ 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 ตายยากจริงโอ้ ไปช่วยเพื่อนกันไปช่วยเพื่อนกัน ลุมลุมลุมจ้วงกันใหญ่ลุมจ้วงใหญ่ฮะ ตวง ตายยากตายยากกันเย็นจริง ตายยากตายยากมากเลยนะสำหรับผมแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตายโคตรยากอ่ะแล้วคือมีดนะครับผมแล้วเราเล่นมีดกันทั้งนั้นเลยนะในในตี้เนี้ย แล้วเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับเล่นแต่มีด <laughs> แทบไม่มีผู้ชายเลย โอ้โหตวกไป ตวกไป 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 โอเคครับ ช่วยเพื่อนก่อน ให้เพื่อนให้ให้เพื่อนเราได้เต้นกันก่อนนะครับ <laughs> ในโหมดง่ายนี่เราสามารถเล่น แต่ไอ้แมงมุมตัวแรกนะครับที่จะออกมาพี่จะบอกไว้ก่อนว่าพี่จะใช้ปืนยิงนะครับสำหรับตัวแรกนะแต่ถ้าเป็นแมงมุมตัวสุดท้าย พี่จะใช้เป็นมีดนะครับเพราะว่า ไอ้แมงมุมตัวแรกที่มันออกมาพวกพี่ยิงพวกพี่ใช้มีดฟันไม่เก่งนะครับ โอ้โหกินขาดจังหวะนี้ปะต่อเลย อ่ะเดี๋ยวรอแมงมุมออกมาครับตัวนี้เราจะใช้ปืนกัน เพราะว่าตัวนี้ตัวตัวตัวนี้มันเกาะมันเกาะอยู่บนเพดานนะครับผมเราต้องใช้ปืนยิงมัน มันเป็นปืนที่แบบโคตร พี่ก็บอกน้องๆไว้แล้วครับว่า มาเจ็บเจ็บปืนเจ็บมีดถอดมีดตัวกันไป อือหืออือหือ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันลุมฟัน <laughs> ดูแต่ละคนเนี่ย <laughs> โอ้ยเฮ้ยอะไร ตัวเข้าไป ตัวเข้าไป <laughs> ตัวเข้าไป <laughs> ตัว ตัวเข้าไป <laughs> เฮ้ยคือเหมือน อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แรกนะครับที่พี่คิดมาเล่นกันกับเพื่อนๆน้องๆของพี่เองนะแล้วก็ สำหรับใครที่อยากเล่นฮาอย่างพวกพี่ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมก็ สายตลกสายเฮฮากันครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะมีเรื่องซีเรียส ไออย่างเนี่ยไอโล่ที่พี่บอกไว้ว่าถ้าลงด่านแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบโล่เราแข็งแกร่งนะครับจะทำให้โดนตบไม่ค่อยตายนะครับเวลามันจะฟันเรา ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหตีใหญ่เลยตีใหญ่ ตีใหญ่เลย ตีใหญ่เลยแทงมัน <laughs> เออสวย ตื้อเข้าไป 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 <laughs> ตื้อเข้าไป ตื้อตื้อตื้อ ตื้อเข้าไป ตื้อเข้าไป ตื้อเข้าไปแทงมัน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  แทงมัน <laughs> โอเคครับแมงมุมออกมาแล้วครับผมก็มา เราใช้มีดรอจิ้มมันเลยครับผม ตื้อ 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 ไอ้เหี้ย damage ตื้อ ตื้อ เฮ้ย อ้าว ใช้มีดไม่ได้ละใช้ปืนเลย แต่เก็บอะ <laughs> ถ้ามันขึ้นบนแล้วพี่ขอใช้เป็นปืนนะเพราะว่ามีดมัน มันไม่ยอมลงมาให้นะครับผม <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้ามันถ้ามันไม่ลงมาก็ใช้ปืนได้เลยครับ แต่ถ้ามันลงมาก็ใช้มีดจวกมันครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยมันขึ้นไปก็ <laughs> ก็โอเคครับน้องๆ ถ้าน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ละกันก็ มันก็ฮาแต่มันก็ฮาไปอีกแบบหนึ่งครับสำหรับการใช้มีดลงนะครับผม <laughs> ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์ไว้พี่ละกันเนาะขอบคุณครับทุกคน <laughs>